ในมหานครนิวยอร์กที่พลุกพล่านท่ามกลางตึกสูงระฟ้า และแสงไฟนีออนที่ส่องประกายโอลิเวีย ช่างภาพอิสระ ผู้มีพรสวรรค์กำลังดิ้นรนเพื่อหาเลี้ยงชีพ เธออาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ย่านอีสต์วิลเลจกับมายาเพื่อนสนิทของเธอที่เป็นนักแสดงสาว ผู้มีความมุ่งมั่น มายาเป็นคนตลกสดใส และเป็นกำลังใจที่สำคัญให้กับโอลิเวียเสมอคืนหนึ่ง ขณะที่โอลิเวียกำลังจัดแสดงภาพถ่ายของเธอในงานเปิดตัวแกลเลอรี่เธอก็ได้พบกับอีธาน สถาปนิกหนุ่มผู้ประสบความสำเร็จอีธานเป็นคนมีเสน่ห์มั่นใจ และดูเหมือนจะเพียบพร้อมไปเสียทุกอย่างพวกเขารู้จักกันมาก่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัย โอลิเวียแอบประทับใจในตัวอีธานมา โดยตลอดแต่ไม่เคยคิดว่าเขาจะสนใจเธออีธานสารภาพกับโอลิเวียว่า เขากำลังหลงรักโซเฟียนักเต้นสาวสวยมากความสามารถเขาขอให้โอลิเวียช่วยวางแผนการเดทสุดโรแมนติกเพื่อพิชิตใจเธอโอลิเวียรู้สึกเจ็บปวดลึกๆแต่ก็ยินดีช่วยเหลือ เพราะเธออยากเห็นอีธานมีความสุข โอลิเวียใช้ความคิดสร้างสรรค์และความรู้เกี่ยวกับศิลปะของเธอช่วยอีธานวางแผนการเดทที่น่าประทับใจสำหรับโซเฟียเธอแนะนำสถานที่สวยๆร้านอาหารบรรยากาศดีและกิจกรรมที่น่าสนใจอีธานประทับใจในความช่วยเหลือของโอลิเวียมากเขาเริ่มใช้เวลากับเธอมากขึ้นเรื่อยๆพวกเขาพูดคุยกันเรื่องงานศิลปะความฝันและเรื่องราวต่างๆในชีวิตโอลิเวียพบว่าตัวเองกำลังตกหลุมรักอีธานมากขึ้นเรื่อยๆแต่เธอก็พยายามเก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้เพราะรู้ดีว่าอีธานรักโซเฟียโอลิเวียอุทิศเวลาและความคิดสร้างสรรค์ของเธอให้กับอีธานช่วยให้เขาสามารถพิชิตหัวใจของโซเฟียได้ในที่สุดอีธานและโซเฟียเริ่มคบหาดูใจกันโอลิเวียรู้สึกยินดีกับเพื่อนของเธอ แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกปวดร้าวอย่างบอกไม่ถูกเธอจึงตัดสินใจถอยห่างออกมาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำงานและหลีกเลี่ยงการพบเจออีธานกับโซเฟีย หลายเดือนผ่านไปอีธานและโซเฟียประกาศแต่งงานกันโอลิเวียรู้สึกยินดีกับพวกเขาทั้งสองคนแต่เธอก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเศร้าเธอพยายามอย่างยิ่งที่จะไม่คิดถึงอีธานแต่ก็ยากที่จะลืมเขาได้เธอรู้สึกเหมือนสูญเสียทั้งเพื่อนและคนที่เธอรักในช่วงเวลานี้เองที่มายาเพื่อนรักของเธอคอยอยู่เคียงข้างและให้กำลังใจโอลิเวียมายาคอยเตือนโอลิเวียว่าเธอเป็นคนเก่งและมีคุณค่า และเธอจะต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้อย่างแน่นอนโอลิเวียรู้สึกขอบคุณที่มีมายาเป็นเพื่อน งานแต่งงานของอีธานและโซเฟียเป็นงานที่หรูหราและโรแมนติกโอลิเวียไปร่วมงานด้วยความรู้สึกที่ปะปนกันเธอรู้สึกยินดีกับอีธานและโซเฟียแต่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเศร้าและอิจฉาเล็กน้อยเธอพยายามอย่างเต็มที่ที่จะสนุกกับงานเลี้ยงแต่ก็อดคิดไม่ได้ว่าเธออยากจะเป็นคนที่ยืนเคียงข้างอีธานในวันนี้หลังจากงานแต่งงาน โอลิเวียตัดสินใจที่จะทุ่มเทให้กับงานของเธออย่างเต็มที่เธอใช้เวลาหลายชั่วโมงในแต่ละวันเพื่อถ่ายภาพและตัดต่อภาพถ่ายเธอพยายามอย่างยิ่งที่จะลืมอีธานและความรู้สึกที่เธอมีต่อเขาโอลิเวียเริ่มประสบความสำเร็จในอาชีพการงานภาพถ่ายของเธอได้รับการตีพิมพ์ในนิตยสารหลายฉบับและเธอได้รับรางวัลจากการประกวดภาพถ่ายหลายครั้งความสำเร็จนี้ทำให้เธอรู้สึกมั่นใจมากขึ้นและช่วยให้เธอลืมความเจ็บปวดในอดีตได้บ้าง แต่แล้ววันหนึ่งโอลิเวียก็ได้รับข่าวร้ายโซเฟียป่วยหนักด้วยโรคมะเร็งชนิดที่พบได้ยากอีธานเสียใจมาก เขาใช้เวลาทั้งหมดของเขาอยู่เคียงข้างโซเฟียและดูแลเธอ โอลิเวียรู้สึกเห็นใจอีธานและโซเฟียเธอรู้ดีว่าการสูญเสียคนที่รักนั้นเจ็บปวดแค่ไหน โอลิเวียไปเยี่ยมโซเฟียที่โรงพยาบาลบ่อยๆ เธอนำดอกไม้ และของขวัญเล็กๆ น้อยๆ ไปให้โซเฟียและพยายามให้กำลังใจเธอโอลิเวียยังช่วยอีธานดูแลโซเฟียด้วย เธอรู้ว่าอีธานกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก และต้องการความช่วยเหลือโซเฟียต่อสู้กับโรคมะเร็งอย่างกล้าหาญแต่สุดท้ายเธอก็พ่ายแพ้และจากไปอีธานเสียใจมากกับการจากไปของโซเฟียเขาไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไร โอลิเวียอยู่เคียงข้างอีธานในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้เธอคอยปลอบโยน และให้กำลังใจเขาเธอช่วยเขาจัดการงานศพของโซเฟียและดูแลเรื่องต่างๆให้เรียบร้อย อีธานรู้สึกขอบคุณโอลิเวียมากสำหรับความช่วยเหลือ และความเห็นอกเห็นใจของเธอเขาเริ่มมองเห็นโอลิเวียในมุมมองใหม่ เขาตระหนักว่าโอลิเวียเป็นผู้หญิงที่พิเศษ และมีน้ำใจเธอเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเขาเสมอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หลังจากโซเฟียจากไปอีธานก็เริ่มใช้เวลากับโอลิเวียมากขึ้น พวกเขาไปเดินเล่นในสวนสาธารณะด้วยกันพูดคุยกันเรื่องต่างๆ และทานอาหารเย็นด้วยกันอีธานรู้สึกสบายใจที่ได้อยู่กับโอลิเวีย เธอเป็นคนที่เข้าใจเขาและทำให้เขารู้สึกดีขึ้น โอลิเวียยังคงรักอีธานแต่เธอก็พยายามไม่แสดงออกเธอรู้ว่าอีธานยังคงเสียใจกับการจากไปของโซเฟีย และเธอไม่ต้องการกดดันเขาวันหนึ่งอีธานสารภาพกับโอลิเวียว่าเขารู้สึกขอบคุณเธอมากสำหรับทุกสิ่งที่เธอทำให้เขาเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้อย่างไรหากไม่มี เธอโอลิเวียรู้สึกตื้นตันใจกับคำพูดของอีธาน เธอรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือเขาและอยู่เคียงข้างเขา หลายเดือนผ่านไปความสัมพันธ์ของอีธานและโอลิเวียก็เริ่มพัฒนาไปในทิศทางที่โรแมนติกมากขึ้นอีธานพบว่าตัวเองกำลังตกหลุมรักโอลิเวียเขาประทับใจในความเข้มแข็งความมีน้ำใจและความเห็นอกเห็นใจของเธอโอลิเวียเองก็ยังคงรักอีธานเธอรู้สึกมีความสุขมากที่ได้อยู่กับเขาในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจแต่งงานกันงานแต่งงานของพวกเขาเป็นงานเล็กๆเรียบง่าย มีเพียงครอบครัวและเพื่อนสนิทเท่านั้นที่มาร่วมงานโคลี่ลูกสาวของอีธานและโซเฟียรู้สึกยินดีกับพ่อของเธอและโอลิเวียเธอรักโอลิเวียเหมือนแม่แท้ๆโอลิเวียกลายเป็นแม่เลี้ยงที่แสนดีของโคลี่เธอรักและดูแลโคลี่เหมือนลูกสาวของตัวเองโคลี่เองก็รักและเคารพโอลิเวียมากพวกเขาสนิทสนมกันและมักใช้เวลาร่วมกันเสมอโอลิเวียช่วยโคลี่ทำการบ้านสอนเธอถ่ายภาพและเป็นที่ปรึกษาให้กับเธอในทุกๆเรื่อง ชีวิตคู่ของอีธานและโอลิเวียเต็มไปด้วยความรักและความสุขพวกเขาใช้เวลาร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันและดูแลกันและกันเป็นอย่างดีโอลิเวียรู้สึกว่าเธอได้พบกับความสุขที่แท้จริงแล้วแต่แล้ววันหนึ่งอีธานก็เริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเขาเริ่มกลับบ้านดึกทำงานหนักขึ้นและไม่ค่อยมีเวลาให้กับโอลิเวียและโคลี่โอลิเวียเริ่มสงสัยว่าอีธานอาจจะกำลังนอกใจเธอเธอพยายามพูดคุยกับเขา แต่เขาก็ปฏิเสธและบอกว่าเธอคิดมากไปเองโอลิเวียรู้สึกสับสนและเสียใจเธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับอีธานและความสัมพันธ์ของพวกเขาในช่วงเวลานี้เองที่มายาเพื่อนรักของโอลิเวียคอยอยู่เคียงข้างและให้กำลังใจเธอมายาคอยเตือนโอลิเวียว่าเธอเป็นคนเข้มแข็งและสามารถผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้ วันหนึ่งโอลิเวียพบหลักฐานที่ยืนยันว่าอีธานกำลังนอกใจเธอจริงๆเขาแอบคบหากับอิซาเบล เจ้าของแกลเลอรี่ศิลปะที่เขานำทางงานไปจัดแสดงโอลิเวียเสียใจมากเธอรู้สึกเหมือนถูกหักหลังและทรยศเธอไม่คิดว่าอีธานจะทำแบบนี้กับเธอได้โอลิเวียเผชิญหน้ากับอีธานและถามเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้อีธานได้ยอมรับว่าเขากำลังคบหากับอิซาเบลจริงๆเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายโอลิเวียแต่เขาหลงใหลในตัวอิซาเบลโอลิเวียรู้สึกโกรธและผิดหวังมากเธอตัดสินใจขอหย่ากับอีธานอีธานพยายามขอร้องให้โอลิเวียยกโทษให้เขา แต่เธอไม่สามารถทนอยู่กับเขาได้อีกต่อไปเธอเก็บข้าวของและย้ายออกจากบ้านไปพร้อมกับโคนอี้เสียใจมากที่พ่อแม่ของเธอต้องแยกทางกันแต่เธอก็เข้าใจและอยู่เคียงข้างโอลิเวียการหย่าร้างเป็นเรื่องยากสำหรับโอลิเวียเธอรู้สึกสูญเสียและโดดเดี่ยวเธอต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่และปรับตัวกับการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวโคนอี้เองก็เสียใจมากกับการหย่าร้างของพ่อแม่ เธอคิดถึงอีธานและไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับครอบครัวโอลิเวียพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเข้มแข็งเพื่อโคลี่เธอใช้เวลากับลูกสาวมากขึ้นพยายามทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันและเป็นทั้งแม่และเพื่อนให้กับเธอมิตรภาพอันแน่นแฟ้นระหว่างโอลิเวียและมายายังคงดำเนินต่อไปมายาคอยช่วยเหลือโอลิเวียในทุกๆเรื่องทั้งเรื่องการดูแลโคลี่เรื่องงานและเรื่องส่วนตัวโอลิเวียรู้สึกขอบคุณที่มีมายาเป็นเพื่อน เธอรู้ว่าเธอโชคดีมากที่มีคนแบบมายาอยู่ในชีวิต ในขณะเดียวกันชีวิตของอีธานก็เริ่มตกต่ำลงบริษัทของเขาประสบปัญหาทางการเงินครั้งใหญ่ เนื่องจากโครงการที่เขาร่วมทุนกับอิซาเบลนั้นไม่โปร่งใสและผิดกฎหมายชื่อเสียงของอีธานเสียหายอย่างหนัก และเขาสูญเสียลูกค้าจำนวนมากอิซาเบลทอดทิ้งอีธานทันทีที่รู้ว่าเขากำลังจะล้มละลายเธอไม่สนใจเขาอีกต่อไปและหันไปคบหากับผู้ชายคนอื่นที่มีฐานะร่ำรวยกว่า อีธานรู้สึกเสียใจมากกับการกระทำของตัวเองเขาตระหนักว่า เขาได้ทำลายชีวิตของตัวเองและครอบครัวเขาคิดถึงโอลิเวียและโคลี่มากและอยากขอโทษสำหรับทุกสิ่งที่เขาทำลงไปและแล้วโชคชะตาก็เล่นตลกอีกครั้งอีธานล้มป่วยหนักเขาถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคที่ร้ายแรงและต้องการการรักษาอย่างเร่งด่วนโคลี่เป็นห่วงพ่อของเธอมาก เธอจึงตัดสินใจติดต่อโอลิเวียและขอความช่วยเหลือโอลิเวียลังเลในตอนแรก เธอไม่แน่ใจว่าเธอควรจะช่วยเหลืออีธานหรือไม่หลังจากที่เขาทำร้ายเธออย่างแสนสาหัส แต่เมื่อเห็นความรักและความห่วงใยที่โคลี่มีต่อพ่อโอลิเวียก็ใจอ่อนเธอยอมตกลงที่จะช่วยเหลืออีธานโอลิเวียไปเยี่ยมอีธานที่โรงพยาบาลบ่อยๆเธอคอยดูแลเขาพูดคุยให้กำลังใจและอยู่เคียงข้างเขาในยามที่เขารู้สึกอ่อนแออีธานรู้สึกซาบซึ้งใจมากกับการกระทำของโอลิเวียเขาขอโทษเธอสำหรับทุกสิ่งที่เขาทำลงไป โอลิเวียบอกอีธานว่าเธอให้อภัยเขาแล้ว เธอไม่ต้องการเก็บความโกรธแค้นไว้ในใจ ระหว่างที่อีธานรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลโอลิเวียได้พบกับดรเดวิดเฉินนายแพทย์หนุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านเนื้องอกวิทยาเขาเป็นแพทย์ที่ดูแลอาการป่วยของอีธานดรเฉินเป็นคนใจดีอ่อนโยนและเอาใจใส่คนไข้เขาประทับใจในตัวโอลิเวียมากโดยเฉพาะความเข้มแข็งและความเมตตาของเธอโอลิเวียเองก็รู้สึกดีกับ ดร.เฉินเช่นกันเธอรู้สึกสบายใจเมื่อได้อยู่ใกล้เขาและชื่นชมในความทุ่มเท ในอาชีพของเขาเมื่ออีธานอาการดีขึ้นและออกจากโรงพยาบาลโอลิเวียยังคงติดต่อกับดร.เฉินอยู่พวกเขานัดเจอกันทานข้าวด้วยกันและพูดคุยกันเรื่องต่างๆโอลิเวียพบว่าเธอมีความสุขมากเมื่อได้อยู่กับดร.เฉินเขามีความเห็นอกเห็นใจและทำให้เธอรู้สึกมีคุณค่าความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นจนกลายเป็นความรัก โคลี่สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวโอลิเวียเธอดีใจที่เห็นโอลิเวียมีความสุขอีกครั้งโคลี่สนับสนุนความสัมพันธ์ของโอลิเวียและดร.เฉินอย่างเต็มที่ เธอคิดว่าดร.เฉินเป็นคนดีและเหมาะสมกับโอลิเวียอีธานเองก็สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวโอลิเวียเช่นกันเขารู้สึกเสียใจที่ปล่อยให้เธอหลุดมือไปเขาตระหนักว่าเขาได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิตเขาอยากจะขอโอกาสจากโอลิเวียอีกครั้ง แต่เขาก็รู้ว่ามันสายเกินไปแล้วโอลิเวียได้ก้าวข้ามผ่านเขาไปแล้ว และกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่กับดร.เฉิน วันหนึ่งอีธานตัดสินใจไปพบโอลิเวียที่บ้านเขาขอร้องให้เธอกลับมาหาเขาเขาบอกว่าเขารักเธอมาก และอยากจะเริ่มต้นใหม่ กับเธอโอลิเวียรู้สึกสับสน และลังเลเธอเคยรักอีธานมากแต่เธอก็ไม่แน่ใจว่าเธอจะไว้ใจเขาได้อีกหรือไม่หลังจากที่คิดทบทวนอย่างหนักโอลิเวียก็ตัดสินใจปฏิเสธอีธาน เธอบอกเขาว่าเธอมีความสุขกับดร.เฉินและเธอไม่ต้องการกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมอีกแล้วอีธานรู้สึกผิดหวังมากแต่เขาก็ยอมรับการตัดสินใจของโอลิเวียเขาขอให้เธอมีความสุขและจากไป โอลิเวียแต่งงานกับดร.เดวิดเฉินทั้งสองมีชีวิตแต่งงานที่มีความสุขและมั่นคงเดวิดรักและเคารพโอลิเวียเขาเป็นสามีที่ดีและเป็นพ่อเลี้ยงที่วิเศษ ให้กับโคลี่โคนอี้เองก็รักและเคารพเดวิดมากเธอรู้สึกขอบคุณที่มีเขาอยู่ในชีวิต โอลิเวียรู้สึกว่าเธอได้พบกับความสุขที่แท้จริงในที่สุดเธอได้เรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีตและตอนนี้เธอรู้แล้วว่าความรักที่แท้จริงคืออะไรมันคือความรักที่อยู่บนพื้นฐานของความไว้ใจความเคารพและความเข้าใจ โคลี่เติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่สวยและฉลาดเธอเข้าเรียนมหาวิทยาลัยและเลือกเรียนสาขาการถ่ายภาพตามรอยโอลิเวียโคลี่ยังคงติดต่อกับอีธานอยู่เสมอ เธอไปเยี่ยมเขาเป็นประจำและพูดคุยกับเขาเกี่ยวกับชีวิตของเธออีธานรู้สึกภูมิใจในตัวโคอี้มากเขาดีใจที่เห็นเธอเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่เข้มแข็งและประสบความสำเร็จอีธานยังคงรู้สึกเสียใจกับการกระทำในอดีตของเขาเขารู้ว่าเขาได้สูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตไปนั่นคือโอลิเวียและครอบครัวเขาได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงเกี่ยวกับความรักและความซื่อสัตย์ หลายปีผ่านไปโอลิเวียเปิดสตูดิโอถ่ายภาพของตัวเองธุรกิจของเธอประสบความสำเร็จอย่างมาก เธอมีชื่อเสียงในฐานะช่างภาพที่มีพรสวรรค์และมีลูกค้ามากมาย โอลิเวียยังคงติดต่อกับมายาอยู่เสมอพวกเขายังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและคอยช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันมายายังคงไล่ตามความฝันในการเป็นนักแสดงและในที่สุดเธอก็ประสบความสำเร็จเธอได้แสดงในละครเวทีหลายเรื่อง และเริ่มมีชื่อเสียง โอลิเวียภูมิใจในตัวมายามาก และคอยสนับสนุนเธออยู่เสมอ ในวันครบรอบแต่งงานปีที่ 10 ของโอลิเวียและเดวิด พวกเขาจัดงานเลี้ยงเล็กๆที่บ้าน เพื่อเฉลิมฉลองโคลี่กลับมาเยี่ยมบ้านเพื่อร่วมงานเลี้ยง ด้วยเธอรู้สึกมีความสุขมาก ที่ได้เห็นพ่อแม่บุญธรรมของเธอรักกัน และมีความสุขโอลิเวียนึกถึงชีวิตที่ผ่านมาของเธอ เธอรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เธอได้เรียนรู้ และประสบการณ์ที่เธอได้พบเจอเธอรู้สึกโชคดีที่มีเดวิด โคลี่และมายาอยู่ในชีวิตเธอรู้ว่าเธอได้พบกับความสุขที่แท้จริงแล้ว และเธอจะเก็บรักษามันไว้ตลอดไป ชีวิตของโอลิเวียกับเดวิดเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความเข้าใจพวกเขาต่างเติมเต็มชีวิตของกันและกันโอลิเวียค้นพบความหมายที่แท้จริงของคำว่าคู่ชีวิตเดวิดไม่เพียงเป็นสามีที่รักเธอสุดหัวใจ แต่ยังเป็นเพื่อนคู่คิดที่พร้อมจะสนับสนุนและอยู่เคียงข้างเธอในทุกช่วงเวลาส่วนโคนอี้หลังจากเรียนจบ เธอก็ได้งานเป็นช่างภาพในนิตยสารชื่อดังเธอได้เดินทางไปทั่วโลกเพื่อถ่ายภาพให้กับนิตยสารโคนอี้กลายเป็นช่างภาพที่มีชื่อเสียง และประสบความสำเร็จเธอไม่เคยลืมบทเรียนที่โอลิเวียสอน และเธอมักจะนึกถึงคำพูดของโอลิเวียที่ว่าจงซื่อสัตย์ต่อตัวเอง และอย่ากลัวที่จะทำตามความฝัน อีธานยังคงใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังเขาไม่เคยแต่งงานใหม่อีกเลยเขายังคงคิดถึงโอลิเวียและรู้สึกเสียใจกับการกระทำของตัวเอง เขาพยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่และทำธุรกิจใหม่ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรอีธานมักจะนึกถึงคำพูดของโอลิเวียที่ว่าจงเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตและก้าวว่าต่อไปข้างหน้า เขาพยายามทำตามคำแนะนำของเธอแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เขารู้สึกว่าชีวิตของเขาว่างเปล่า และไร้ความหมาย ในวันเกิดปีที่ 60 ของโอลิเวียเดวิดได้จัดงานเลี้ยงเซอร์ไพรส์ให้กับเธอที่บ้าน เขาเชิญเพื่อนๆและครอบครัวมาร่วมงานมากมาย โคลี่บินกลับมาจากต่างประเทศเพื่องานนี้ โดยเฉพาะมายาเองก็มาร่วมงานด้วย เธอได้กลายเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในงานเลี้ยง โอลิเวียได้กล่าวขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานเธอขอบคุณเดวิดสำหรับความรัก และการสนับสนุนเธอขอบคุณโคลี่ที่เป็นลูกสาวที่น่ารัก และเธอขอบคุณมายาที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอ โอลิเวียรู้สึกตื้นตันใจ และมีความสุขมาก เธอรู้สึกว่าเธอโชคดีเหลือเกินที่มีทุกคนอยู่ในชีวิต หลังจากงานเลี้ยงโอลิเวียและเดวิดได้นั่งคุยกันที่ระเบียงบ้าน พวกเขามองดูดวงดาวบนท้องฟ้า และพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆ ในชีวิต โอลิเวียนึกถึงอดีตที่ผ่านมาเธอรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งความสุข และความทุกข์เพราะสิ่งเหล่านั้นได้หล่อหลอมให้เธอเป็นเธออย่างทุกวันนี้ โอลิเวียหันไปมองเดวิดและยิ้มให้เขาเธอรู้ว่าเธอได้พบกับรักแท้แล้ว และเธอจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับเขาอย่างมีความสุขหลายปีผ่านไปโอลิเวียและเดวิดใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขจนแก่เฒ่าพวกเขามีลูกด้วยกันสองคนและได้เห็นโคลี่แต่งงานและมีครอบครัวที่มีความสุขโอลิเวียเสียชีวิตอย่างสงบในอ้อมกอดของเดวิดเธอจากไปพร้อมกับความพึงพอใจในชีวิตเธอได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า เธอได้รักและถูกรักเธอได้ทำตามความฝันและเธอได้ทิ้งมรดกแห่งความรักและความเมตตาไว้ให้กับลูกหลาน เดวิดเสียใจมากกับการจากไปของโอลิเวียแต่เขาก็เข้มแข็งและใช้ชีวิตต่อไปเพื่อลูกๆและหลานๆเขาคอยดูแลครอบครัวและสืบทอดเจตนารมณ์ของโอลิเวียในการช่วยเหลือผู้อื่นเดวิดก่อตั้งมูลนิธิโอลิเวียเพื่อช่วยเหลือเด็กกำพร้าและผู้ป่วยโรคมะเร็งเขาทุ่มเททำงานให้กับมูลนิธิอย่างเต็มที่เพื่อสานต่อความฝันของโอลิเวียในการสร้างโลกที่น่าอยู่ขึ้นโคนอี้เองก็ยังคงทำงานเป็นช่างภาพเธออุทิศตนให้กับการถ่ายภาพเพื่อสังคม เธอใช้ภาพถ่ายของเธอเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้ด้อยโอกาสและผู้ที่ถูกลืมมายายังคงเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงเธอใช้ชื่อเสียงของเธอในการรณรงค์เพื่อสังคมและช่วยเหลือผู้ยากไร้ อีธานยังคงจมอยู่กับความรู้สึกผิดและความเสียใจเขาพยายามติดต่อโคลี่และขอโทษสำหรับทุกสิ่งที่เขาทำลงไปโคลี่ให้อภัยพ่อของเธอเธอรู้ว่าพ่อของเธอเสียใจจริงๆอีธานเริ่มต้นชีวิตใหม่เขาทำงานหนักและช่วยเหลือผู้อื่น เขาพยายามชดเชยความผิดพลาดในอดีตแม้ว่าเขาจะไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้แต่เขาก็ตั้งใจที่จะทำดีที่สุดในปัจจุบันเขาได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตนั่นคือการรู้จักคุณค่าของความรักการให้อภัยและการเริ่มต้นใหม่ หลายปีผ่านไปเรื่องราวของโอลิเวียกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในครอบครัวลูกหลานของเธอต่างจดจำเธอในฐานะผู้หญิงที่เข้มแข็งมีเมตตาและรักครอบครัว โอลิเวียเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่รู้จักเธอเธอได้พิสูจน์ให้เห็นว่าความรักที่แท้จริงนั้นยิ่งใหญ่และสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้เรื่องราวของโอลิเวียยังคงถูกเล่าขานต่อไปเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้กับผู้คนรุ่นหลังให้รู้จักคุณค่าของความรักความซื่อสัตย์และการให้อภัยวันหนึ่งขณะที่โคลี่กำลังจัดนิทรรศการภาพถ่ายของเธอ เธอได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาเป็นนักเขียนที่มาทำข่าวเกี่ยวกับงานนิทรรศการพวกเขาทั้งสองรู้สึกถูกชะตากันตั้งแต่แรกพบพวกเขาพูดคุยกันถูกคอและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันโคลี่รู้สึกประทับใจในตัวชายหนุ่มคนนี้มากเขามีความคิดที่ลึกซึ้งและมีจิตใจที่ดีพวกเขาทั้งสองเริ่มคบหากันและแต่งงานกันในเวลาต่อมาโคลี่มีชีวิตแต่งงานที่มีความสุขและอบอุ่นเธอรู้สึกขอบคุณโอลิเวียที่ทำให้เธอได้พบกับความรักที่แท้จริง หลายปีผ่านไปโคลี่กลายเป็นช่างภาพที่มีชื่อเสียงระดับโลกเธอเดินทางไปทั่วโลกเพื่อถ่ายภาพและบอกเล่าเรื่องราวของผู้คนผ่านเลนส์กล้องเธอได้รับรางวัลมากมายจากผลงานของเธอและเธอยังได้ก่อตั้งมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือเด็กๆที่มีความฝันอยากเป็นช่างภาพโคลี่ไม่เคยลืมคำสอนของโอลิเวียที่คอยย้ำเตือนเธอเสมอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและช่วยเหลือผู้อื่นโคลี่แต่งงานกับนักเขียนหนุ่มและมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน เธอตั้งชื่อลูกสาวของเธอว่าโอลิเวีย เพื่อเป็นเกียรติแก่แม่บุญธรรมผู้เป็นที่รักยิ่ง โคลี่มักจะเล่าเรื่องราวของโอลิเวียให้ลูกสาวฟังอยู่เสมอเธออยากให้ลูกสาวของเธอเติบโตขึ้นมาเป็นคนดีเข้มแข็ง และมีเมตตาเหมือนกับโอลิเวียโคลี่สอนลูกสาวของเธอให้รู้จักรัก และให้อภัยสอนให้เธอรู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และสอนให้เธอรู้จักใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย โอลิเวียน้อยเติบโตขึ้นมาท่ามกลางความรักและความอบอุ่น เธอได้รับการปลูกฝังให้เป็นคนดีและมีน้ำใจเธอรักการถ่ายภาพเหมือนกับแม่และยายของเธอโอลิเวียน้อยมักจะขอให้โคลี่เล่าเรื่องราวของยายโอลิเวียให้เธอฟังอยู่เสมอเธอรู้สึกประทับใจในตัวยายของเธอมาก และเธออยากจะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้หญิงที่เก่ง และดีเหมือนกับยายเดวิดใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ในช่วงบั้นปลายชีวิตเขาได้เห็นลูกๆ และหลานๆเติบโตขึ้นมาเป็นคนดีและประสบความสำเร็จเขารู้สึกภูมิใจในตัวพวกเขามาก เดวิดยังคงทำงานให้กับมูลนิธิโอลิเวียจนกระทั่งเขาเสียชีวิตเขาทิ้งมรดกแห่งความดีและความเมตตาไว้ ให้กับคนรุ่นหลังมายายังคงเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงเธอใช้ชีวิตอย่างหรูหรา และมีความสุขเธอไม่เคยแต่งงานแต่เธอก็มีเพื่อนมากมายที่รักและห่วงใยเธอมายายังคงติดต่อกับโคลี่และเดวิดอยู่เสมอพวกเขายังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและคอย ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อีธานใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวและสำนึกผิด เขายังคงคิดถึงโอลิเวีย และรู้สึกเสียใจกับการกระทำของตัวเองเขาพยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ก็ไม่ง่ายนักอีธานเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจเขาจากไปอย่างโดดเดี่ยว และไม่มีใครอยู่เคียงข้างเรื่องราวชีวิตของโอลิเวียอีธานเดวิดโคลี่และมายาสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของชีวิตมนุษย์มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก ความสูญเสียการให้อภัยและการเริ่มต้นใหม่ มันเป็นเรื่องราวที่เตือนใจเราว่าชีวิตนั้นสั้นเกินกว่าที่จะจมอยู่กับความโกรธแค้น และความเสียใจเราควรใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และทำดีต่อกันให้มากที่สุด โคลี่จัดงานรำลึกถึงโอลิเวียครบรอบ 20 ปีการจากไปเธอเชิญชวนผู้คนมากมายที่เคยรู้จัก และรักโอลิเวียมาร่วมงานในงานนี้โคลี่ได้กล่าวสุนทรพจน์ถึงโอลิเวียเธอกล่าวว่าโอลิเวียเป็นผู้หญิงที่วิเศษสุดเธอเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย เธอเป็นคนที่รักและห่วงใยผู้อื่น อยู่เสมอเธอเป็นแม่บุญธรรม ที่ยอดเยี่ยม และเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดที่ฉันเคยมีฉัน รู้สึกโชคดีมาก ที่ได้รู้จักเธอและฉันจะไม่มีวันลืมเธอเลย ภายในงานมีการจัดแสดงภาพถ่ายของโอลิเวียภาพถ่ายเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความงามของชีวิต และความเปราะบางของมนุษย์ ภาพถ่ายของโอลิเวียสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย และช่วยให้พวกเขาเข้าใจถึงคุณค่าของชีวิตและความรักหลังจากจบงาน โคลี่ได้นำอัฐิของโอลิเวียไปลอยอังคารที่ทะเลสาบ ซึ่งเป็นสถานที่ที่โอลิเวียชอบมาพักผ่อนหย่อนใจโคลี่ยืนมองสายน้ำที่ไหลเอื่อย เธอรู้สึกเศร้าที่ต้องสูญเสียโอลิเวียไปแต่เธอก็รู้สึกขอบคุณสำหรับความรัก และความทรงจำดีๆที่โอลิเวียได้มอบให้กับเธอหลายปีผ่านไปโอลิเวียน้อยเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่สวยและฉลาด เธอได้เรียนรู้เรื่องราวของยายโอลิเวียจากแม่ของเธอ และเธอก็รู้สึกภาคภูมิใจในตัวยายของเธอมาก โอลิเวียน้อยตัดสินใจที่จะเดินตามรอยเท้าของยายและแม่ของเธอเธอเข้าเรียนมหาวิทยาลัย และเลือกเรียนสาขาการถ่ายภาพโอลิเวียน้อยกลายเป็นช่างภาพที่มีพรสวรรค์เธอใช้กล้องของเธอเพื่อบันทึกเรื่องราวของผู้คนและสถานที่ต่างๆทั่วโลก เธอหวังว่าภาพถ่ายของเธอจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนและทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นเรื่องราวของโอลิเวียยังคงได้รับการบอกเล่าต่อๆกันไปจากรุ่นสู่รุ่น กลายเป็นตำนานที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายโอลิเวียเป็นตัวอย่างของผู้หญิงที่เข้มแข็งมีเมตตาและรักชีวิตเธอยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายที่ต้องการเปลี่ยนแปลงโลกให้น่าอยู่ขึ้นเรื่องราวของโอลิเวียจะยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนตลอดไปและคอยย้ำเตือนให้เราทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและทำดีต่อผู้อื่น โอลิเวียน้อยประสบความสำเร็จอย่างมากในอาชีพช่างภาพ เธอได้รับรางวัลมากมายและมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก เธอได้เดินทางไปถ่ายภาพในหลายประเทศและได้พบปะผู้คนมากมายเธอมักจะนึกถึงคำสอนของยายโอลิเวียที่คอยย้ำเตือนให้เธอใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและช่วยเหลือผู้อื่น โอลิเวียน้อยได้ก่อตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสและสนับสนุนการศึกษาด้านศิลปะเธอเชื่อว่าการศึกษาและศิลปะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนได้ วันหนึ่งโอลิเวียน้อยได้รับเชิญให้ไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยที่ยายโอลิเวียเคยศึกษาอยู่เธอรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้กลับมาเยือนสถานที่แห่งนี้โอลิเวียน้อยได้เล่าเรื่องราวของยายโอลิเวียให้กับนักศึกษาฟัง เธอหวังว่าเรื่องราวของยายจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่และทำให้พวกเขามีความกล้าที่จะทำตามความฝัน หลังจากการบรรยายโอลิเวียน้อยได้เดินเล่นรอบๆมหาวิทยาลัย เธอมองดูอาคารเรียนและสถานที่ต่างๆที่ยายโอลิเวียเคยใช้ชีวิตอยู่เธอรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปในอดีตและได้สัมผัสกับความทรงจำของยายโอลิเวียโอลิเวียน้อยรู้สึกขอบคุณยายโอลิเวียสำหรับทุกสิ่งที่เธอได้ทำเพื่อเธอและครอบครัวเธอมุ่งมั่นที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ของยายโอลิเวียและทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น หลายปีต่อมาโอลิเวียน้อยได้แต่งงานกับชายหนุ่มที่เธอรักและมีครอบครัวที่มีความสุข เธอให้กำเนิดลูกสาวและตั้งชื่อว่าเลนาตามชื่อภาษารัสเซียของยายโอลิเวียโอลิเวียน้อยสอนลูกสาวของเธอให้เป็นคนดีมีเมตตาและรักการถ่ายภาพเหมือนกับที่ยายโอลิเวียและแม่ของเธอเคยสอนเธอเลน่าน้อยเติบโตขึ้นมาท่ามกลางความรักและความเอาใจใส่เธอได้รับการปลูกฝังให้เป็นคนดีและมีจิตใจที่งดงาม เรื่องราวของโอลิเวียและครอบครัวของเธอยังคงดำเนินต่อไปเป็นเรื่องราวแห่งความรักความผูกพัน และการสืบทอดเจตนารมณ์จากรุ่นสู่รุ่นมันเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจและทำให้ผู้คนตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตโอลิเวียแม้จะจากไปนานแล้วแต่เรื่องราวของเธอยังคงอยู่ในหัวใจของผู้คนมากมายและจะยังคงได้รับการจดจำตลอดไปเธอเป็นตัวอย่างที่แท้จริงของคำว่าตำนานตอนพิเศษจดหมายจากโซเฟีย หลายปีหลังจากเรื่องราวทั้งหมดสิ้นสุดลงโคนอี้กำลังจัดระเบียบบ้านเก่าของโอลิเวียเธอค้นพบกล่องไม้เก่าๆใบหนึ่งซุกซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าภายในกล่องเต็มไปด้วยจดหมายเก่าๆภาพถ่ายและของที่ระลึกต่างๆขณะที่โคลี่กำลังพลิกดูจดหมายเหล่านั้นเธอก็สะดุดตากับซองจดหมายสีเหลืองซีดซองหนึ่งจากหน้าซองงอถึงโอลิเวียด้วยลายมือที่เธอจำได้ว่าเป็นของโซเฟียโคลี่รู้สึกประหลาดใจมากเธอไม่เคยรู้มาก่อนว่าโซเฟียเขียนจดหมายถึงโอลิเวีย โคลี่เปิดซองจดหมายอย่างระมัดระวังและหยิบจดหมายออกมาอ่าน ตัวอักษรบนกระดาษเริ่มเลือนรางไปตามกาลเวลาแต่ก็ยังพออ่านออกได้โคลี่ค่อยๆอ่านจดหมายช้าๆทีละตัวอักษร ถึงโอลิเวียที่รัก ฉันไม่รู้ว่าเธอจะได้อ่านจดหมายฉบับนี้หรือไม่แต่ฉันก็หวังว่าเธอจะได้อ่านฉันเขียนจดหมายฉบับนี้ในขณะที่ฉันกำลังนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลฉันรู้ว่าเวลาของฉันเหลือน้อยเต็มทีแล้ว และฉันก็อยากจะใช้โอกาสนี้เพื่อขอบคุณเธอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำให้ฉันและอีธาน ฉันรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับเธอที่จะต้องทนเห็นคนที่เธอรักแต่งงานกับคนอื่น ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจมากที่เธอยินดีช่วยเหลืออีธานและฉันแม้ว่ามันจะทำให้เธอเจ็บปวดก็ตามเธอเป็นเพื่อนแท้และเป็นผู้หญิงที่วิเศษมากฉันโชคดีมากที่ได้รู้จักเธอฉันรู้ว่าอีธานรักเธอมาก ฉันเห็นความรักในแววตาของเขาทุกครั้งที่เขาพูดถึงเธอฉันรู้ว่าสักวันหนึ่ง เขาจะต้องตระหนักถึงความผิดพลาดของเขา และฉันก็หวังว่าเขาจะกลับมาหาเธอฉันรู้ว่าเธอจะทำให้เขามีความสุขได้มากกว่าที่ฉันเคยทำได้ฉันอยากจะขอโทษเธอสำหรับความเจ็บปวดทั้งหมดที่ฉันได้ก่อขึ้นฉันไม่เคยตั้งใจที่จะทำร้ายเธอเลย ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะให้อภัยฉันได้ฉันอยากจะขอให้เธอช่วยดูแลอีธานและโคนอี้แทนฉันด้วยฉันรู้ว่าเธอจะรักและดูแลพวกเขาเหมือนกับที่เธอรักฉันฉันฝากพวกเขาไว้กับเธอด้วยนะ สุดท้ายนี้ฉันอยากจะบอกเธอว่าฉันรักเธอมากโอลิเวียเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดที่ฉันเคยมีฉันจะไม่มีวันลืมเธอเลยด้วยรักโซเฟียน้ำตาไหลอาบแก้มของโคลี่ขณะที่เธออ่านจดหมายจบเธอรู้สึกเศร้าและเสียใจที่โซเฟียต้องจากไปก่อนวัยอันควร แต่เธอก็รู้สึกอบอุ่นใจที่ได้รับรู้ความในใจของโซเฟียโคนอี้เก็บจดหมายฉบับนั้นไว้อย่างดีเธอตั้งใจที่จะเก็บรักษามันไว้ตลอดไป เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงมิตรภาพที่สวยงามระหว่างผู้หญิงสองคน หลายปีผ่านไปโคลี่ได้นำจดหมายของโซเฟียไปมอบให้กับอีธานอีธานรู้สึกตื้นตันใจมากที่ได้อ่านจดหมายเขาเสียใจที่ไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับโซเฟียก่อนที่เธอจะจากไปจดหมายฉบับนั้นช่วยเยียวยาจิตใจของอีธานได้บ้างเขารู้สึกขอบคุณโซเฟียที่เข้าใจและให้อภัยเขาอีธานเก็บจดหมายฉบับนั้นไว้ใกล้ตัวเสมอ มันเป็นเครื่องเตือนใจให้เขารู้จักคุณค่าของความรักและมิตรภาพ โคลี่และอีธานกลับมาสนิทสนมกันอีกครั้งพวกเขาพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆในอดีต รวมถึงเรื่องของโอลิเวียและโซเฟียอีธานเล่าให้โคลฟังว่าเขาเสียใจมากแค่ไหนที่ทำผิดต่อโอลิเวียเขาบอกว่าเขาได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตนั่นคือการรู้จักคุณค่าของความรักที่แท้จริงและการซื่อสัตย์ต่อคนที่เรารัก โคลี่เข้าใจความรู้สึกของพ่อเธอรู้ว่าพ่อของเธอเสียใจจริงๆและเธอก็ให้อภัยเขาโคลี่และอีธานใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นพวกเขาไปเยี่ยมหลุมศพของโอลิเวียและโซเฟียด้วยกันพวกเขารู้สึกขอบคุณสำหรับความรักและความทรงจำดีๆที่ทั้งสองคนได้มอบให้กับพวกเขา ในวันครบรอบวันเกิดปีที่ 80 ของโอลิเวียโคลี่และอีธานได้จัดงานรำลึกถึงเธอที่บ้านพวกเขาเชิญเพื่อนๆและครอบครัวมาร่วมงานมากมายภายในงาน มีการจัดแสดงภาพถ่ายและวิดีโอเกี่ยวกับชีวิตของโอลิเวียโคลี่ได้กล่าวสุนทรพจน์ถึงแม่บุญธรรมของเธอเธอกล่าวว่าโอลิเวียเป็นผู้หญิงที่พิเศษสุดเธอเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย เธอเป็นคนที่รักและห่วงใยผู้อื่นอยู่เสมอ เธอเป็นแม่ที่ยอดเยี่ยมและเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดที่ฉันเคยมีฉันรู้สึกโชคดีมากที่ได้รู้จักเธอและฉันจะไม่มีวันลืมเธอเลย อีธานได้กล่าวสุนทรพจน์ถึงโอลิเวียเช่นกันเขากล่าวว่าโอลิเวียเป็นผู้หญิงที่ผมรักมากที่สุด ในชีวิตผมรู้สึกเสียใจมากที่ทำผิดต่อเธอ ผมอยากจะขอโทษเธอสำหรับทุกสิ่งที่ผมทำลงไป ผมรู้ว่าผมไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้ แต่ผมก็หวังว่าเธอจะให้อภัยผมโอลิเวียเป็นผู้หญิงที่วิเศษ และผมจะรักเธอตลอดไปหลังจากงานรำลึกโคลี่และอีธานได้ไปเยี่ยมหลุมศพของโอลิเวีย พวกเขาวางดอกไม้และจุดเทียนเพื่อรำลึกถึงเธอโคลี่และอีธานยืนนิ่งอยู่หน้าหลุมศพของโอลิเวียพวกเขารู้สึกเศร้าที่เธอจากไปแต่พวกเขาก็รู้สึกขอบคุณสำหรับความรักและความทรงจำดีๆที่เธอได้มอบให้กับพวกเขา หลายปีผ่านไปโคลี่ได้กลายเป็นช่างภาพที่มีชื่อเสียงระดับโลกเธอเดินทางไปทั่วโลกเพื่อถ่ายภาพและบอกเล่าเรื่องราวของผู้คนผ่านเลนส์กล้องเธอได้รับรางวัลมากมายจากผลงานของเธอ และยังได้ก่อตั้งมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือเด็กๆที่มีความฝันอยากเป็นช่างภาพโคลี่ไม่เคยลืมคำสอนของโอลิเวียที่คอยย้ำเตือนเธอเสมอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและช่วยเหลือผู้อื่นโคลี่ได้พบรักและแต่งงานกับชายหนุ่มนักเขียนที่เธอพบในงานนิทรรศการภาพถ่ายทั้งสองมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนและตั้งชื่อว่าโอลิเวียตามชื่อแม่บุญธรรมของเธอโคลี่เลี้ยงดูลูกสาวด้วยความรักและความอบอุ่น เธอสอนให้ลูกสาวรู้จักรักการถ่ายภาพเหมือนกับที่โอลิเวียเคยสอนเธอ โคลี่มักจะเล่าเรื่องราวของโอลิเวียให้ลูกสาวฟังอยู่เสมอเธออยากให้ลูกสาวเติบโตขึ้นมาเป็นคนดีเข้มแข็งและมีเมตตาเหมือนกับโอลิเวียโคลี่พาลูกสาวไปเยี่ยมหลุมศพของโอลิเวียเป็นประจำพวกเขาวางดอกไม้และจุดเทียนเพื่อรำลึกถึงเธอโคลี่รู้สึกขอบคุณโอลิเวียสำหรับทุกสิ่งที่เธอได้มอบให้กับเธอและครอบครัว เธอสัญญาว่าจะจดจำโอลิเวียตลอดไปและสืบทอดเจตนารมณ์ของเธอในการช่วยเหลือผู้อื่นอีธานใช้ชีวิตอย่างสงบ ในช่วงบั้นปลายชีวิตเขายังคงคิดถึงโอลิเวียและรู้สึกเสียใจกับการกระทำของตัวเองอีธานเสียชีวิตด้วยโรคชราเขาจากไปอย่างสงบโดยมีโคลี่และครอบครัวอยู่เคียงข้าง เรื่องราวของโอลิเวียกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในครอบครัวมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักมิตรภาพการให้อภัยและการเริ่มต้นใหม่ โอลิเวียเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่รู้จักเธอ เธอได้พิสูจน์ให้เห็นว่าความรักที่แท้จริงนั้นยิ่งใหญ่และสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้เรื่องราวของโอลิเวียจะยังคงได้รับการจดจำตลอดไปและคอยย้ำเตือนให้เราทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและทำดีต่อผู้อื่นเหมือนกับที่เธอเคยทำ